เมื่อความมืดเข้าครอบงำความขัดแย้งสร้างสงครามไม่สิ้นสุด
การครั้งนี้เห็นทีจะหนัก หนุมานจงไปล่อลวงเอาดวงใจทศพักตร์มาให้ได้
หนุมานโจรจาก รถสุวรรณ หอกหน้า กุมพัน โรมรันทับหน้า วานอน
หนุมาน White Monkey
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิราชยาแก้ววิเชียร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าประสบการณ์ความประทับใจหลังได้รับการชมภาพยนตร์เรื่องหนุมานไวท์มังกี้ค่ะ การได้รับชมภาพยนตร์ครั้งนี้ความประทับใจของหนูก็คือ ความสนุกสนาน แต่ไม่ใช่เพียงแม้แต่ความสนุกสนานอย่างเดียว หนูยังได้รับศิลปวัฒนธรรมไทย เกี่ยวกับรำโขนต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และสามารถสืบสานต่อรุ่นสู่รุ่นได้อีกด้วย ทั้งนี้ยังได้รู้จักตัวละครในวรรณคดีหรือภาพยนตร์เรื่องนี้มากขึ้น และนี่คือความประทับใจทั้งหมดของหนู ที่ได้รับการชมภาพยนตร์เรื่องหนุมานไวท์มังกี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศาสิการสารคุณ เป็นตัวแทนของห้องชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงความประทับใจ หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องหนุมานไวท์มังกี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับชมนั้นรู้สึกว่าในเนื้อเรื่องมีความน่าตื่นเต้น น่าสนใจ และตัวละครนั้นแต่งกายด้วยความเป็นไทย ทำให้วัฒนธรรมไทยนั้นไม่ถูกลืมไป และได้รู้ถึงความรักที่พระรามมีให้ต่อนางสีดา ได้รู้ถึงความสามัคคีที่พวกลิงนั้นได้ช่วยกันสร้างสะพานหินไปช่วยนางสีดาที่กรุงลงกา ซ้ำเรื่องรามเกียรติ์ยังเป็นเรื่องที่เก่าแก่ช้านาน หลังจากที่ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นเรื่องหนุมานไวท์มังกี้นั้น จึงทำให้เรื่องรามเกียรติ์มีความน่าสนใจจากผู้คนมากมาย ทำให้ไม่ถูกลืมเลือนไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาภรณ์พินิจอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามวันนี้หนูจะมาพูดเรื่องความประทับใจหลังจากที่หนูได้รับชมภาพยนตร์ หนุมานค่ะ หลังจากที่หนูได้รับชมเรื่องภาพยนตร์เรื่องหนุมาน หนูรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะเรื่องหนุมานมีการแสดงโขน ซึ่งมีท่าทางที่สวยงามที่หนูชอบค่ะ และสิ่งที่หนูชอบที่สุดก็คือ ตอนที่หนุมานร้องเพลง และผสมผสานกับแรปค่ะ เพราะมันตรงกับยุคสมัยนี้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินนัทคำสอน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสี่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ความประทับใจของหนูหลังจากได้รับชมภาพยนตร์เรื่องหนุมาน White Monkey หนูรู้สึกถึงการแสดงของเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่สืบเนื่องกันต่อมาอย่างช้านาน มีการร่ายรำของโขนและประเพณีไทย เรื่องนี้ให้ข้อคิดดีๆได้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะ หนูชอบตอนที่ ทศกัณฐ์สู้รบกับพระรามที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญจิราศรีเชียงสาค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้า หลังจากที่หนูได้ชมภาพยนตร์เรื่องหนุมาน White Monkey หนูมีความรู้สึกประทับใจตัวละครที่ชื่อว่าหนุมานมากเลยค่ะ เพราะตัวละครนี้นะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้านายค่ะ และการกระทำของหนุมานนั้นทำให้เราสามารถนำมาใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะทำให้เราเห็นถึงความเป็นไทยลวดลายที่สวยงามของไทย และได้อนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกัญชัยแก้ว วันนี้ผมจะมาพูดแสดงความประทับใจเกี่ยวกับหนังเรื่องหนุมานและมังกี้ ผมมีความรู้สึกตื่นเต้นและประทับใจมากครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ได้แสดงถึงความเป็นไทยและอารยธรรมของไทย รวมทั้ง สอดแทรกเกี่ยวกับความสามัคคี ผมชอบตอนที่หนุมานและทศกัณฐ์สู้กันมากครับ เพราะว่ามันสนุกและก็มันมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวิทย์สุภาธรรมกุล ความประทับใจในการชมภาพยนตร์เรื่องหนุมานไวมังกี้ เรื่องหนุมานเป็นภาพยนตร์ที่มีเรื่องเนื้อเรื่องหลักจากโขนตอนศึกทศกัณฐ์ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง หนุมาน มีเนื้อเรื่องที่ย่อลงมาเพื่อทำให้เข้าใจง่าย ดูไม่น่าเบื่อครับ ความประทับใจของผมมีเรื่อง แสงสีเสียงเครื่องแต่งกาย เรื่องแสงคือแสงสวยงามมีเอฟเฟกต์ที่ดี เรื่องสีคือสีสันสวยงามทำให้ตัวละครดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เรื่องเสียง เสียงมีความสมจริงทำให้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครได้มากยิ่งขึ้น เครื่องแต่งกายมีสีสันสวยงามทำให้ตัวละครดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะชนแจ้งยิ้ม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับแปด วันนี้ผมจะพูดถึงความประทับใจที่ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องหนุมานไวท์มังกี้ครับ หนุมานถือเป็นการแสดงที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของความเป็นไทย ผมชอบตอนที่หนุมานต่อสู้กับทศกัณฐ์เพื่อแย่งนางสีดามาให้พระรามครับ ผมชอบหนุมานเรื่องไวท์มังกี้มากครับ ดูแล้วตื่นเต้นสนุก ครับ